สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณแม่ๆทุกคนนะคะ คลิปนี้ตั๊กจะมาพูดถึงเรื่องของการฝากครรภ์ค่ะ ว่าทำไมไปฝากครรภ์ครั้งแรกเนี่ย เราจะต้องเจาะเลือดด้วยนะคะ ทันทีที่รู้ว่าคุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ อย่างแรกที่ควรทำก็คือไปฝากครรภ์ในทันทีค่ะ การไปฝากครรภ์ครั้งแรกนะคะ นอกจากจะตรวจปัสสาวะเพื่อยืนยันว่าเราท้องจริงๆหรือไม่แล้วนะคะ คุณหมอจะซักประวัติถามประวัติที่สำคัญก็คือเลยวันแรกของประจำเดือนครั้งสุดท้ายนะคะ เพื่อนำมาใช้คำนวณหาอายุครรภ์และกำหนดคลอดค่ะ หลังจากนั้นนะคะ หมอเขาก็จะทำการตรวจร่างกายของคุณแม่โดยละเอียด ตรวจพวกหน้าท้องตรวจขนาดมดลูกฟังเสียงหัวใจของทารกเพื่อดูว่าตั้งครรภ์นอกมดลูกหรือไม่และเพื่อดูว่าเป็นท้องลมหรือเปล่านะคะ แล้วยังต้องมีการเจาะเลือดไปตรวจอีกนะคะ ทีนี้ก็จะมีคุณแม่สงสัยว่าตรวจไปทำไมตรวจเลือดตรวจหาอะไรบ้างนะคะ ก็คือตรวจดูความเข้มข้นของเลือดค่ะ เพื่อดูปริมาณเม็ดเลือดขาว เกล็ดเลือด และลักษณะของเม็ดเลือดแดงนะคะ เพื่อตรวจหาภาวะทาลัสซีเมียค่ะ บางคนเนี่ยก็คือมีอาการปกติทุกอย่างเลยนะคะ เวลาไปตรวจเลือดเลือดก็เข้มข้นดี หน้าตาเราก็ไม่ได้บ่งบอกว่าเป็นโรคอะไร แต่คุณแม่อาจจะมีพาหะทาลัสซีเมียแฝงอยู่ค่ะ แล้วถ้าเกิดว่าไปจ๊ะเอ๋คุณพ่อก็มีพาหะเหมือนกัน โอ้โห อันนี้เรื่องใหญ่เลยนะคะ นอกจากเรื่องของความเข้มข้นของเลือด แล้วก็เรื่องคัดกรองทาลัสซีเมียแล้วนะคะ การตรวจเลือดตอนไปฝากครรภ์ก็ยังทำให้เราได้เจอว่าเราจะเป็นโรคหรือไม่เป็นโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์นะคะ ก็อย่างเช่นโรค เอช ไอ วี ซิฟิลิสนะคะ แล้วก็พวกโรคตับอักเสบ บี หากคุณแม่มีการติดเชื้อต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเพื่อความปลอดภัยของคุณแม่และลูกในครรภ์ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ก็ยังต้องตรวจหากรุ๊ปเลือดนะคะ ก็คือกรุ๊ปเลือดหลักนะคะ กรุ๊ป A กรุ๊ป B กรุ๊ป เอ บี กรุ๊ป O แล้วก็กรุ๊ปเลือดย่อยพวก อาร์ เอส negative กับ อาร์ เอส positive นะคะ เวลาที่คุณแม่ไปคลอดนะคะ เผื่อว่ามีภาวะคลอดฉุกเฉินต้องผ่าตัดต้องอะไรเนี่ย เขาจำเป็นที่จะต้องเตรียมกรุ๊ปเลือดให้ตรงกับคุณแม่เอาไว้ค่ะ การตรวจเลือดนะคะ เป็นการคัดกรองหาความเสี่ยงต่อภาวะต่างๆ ซึ่งการตรวจพบตั้งแต่ระยะแรกของการตั้งครรภ์เนี่ย มีประโยชน์ในด้านการวินิจฉัย การรักษา และก็การป้องกันภาวะแทรกซ้อนอื่นๆนะคะ คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคุณแม่ทุกคนนะคะ ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ